สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Mitsubishi X-Pander นะครับ คันนี้ติดตั้งเป็น projector Bi-vox 9.1 Black Edition นะครับ มาพร้อม ballast ฟ้าเทน 55 วัตต์ ตัวนี้มาพร้อมกับกรอบวงแหวน LED Beam Style นะครับ แล้วก็ Daylight Audi ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดไปแล้วแสงจะโหดขนาดไหนนะครับ คันนี้เดิมๆตอนแรกติดเป็นหลอด LED Mini Projector มาครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปเบื้องต้นตอนที่ถ่ายไว้ก่อนจะทำนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูแสงไฟของที่ร้านก่อน เปิดไฟ on ครับ เปิดไฟ on นะครับ daylight วิ่งกวาดซ้ายกวาดขวาครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่นะครับ วงแหวนทำงานนะครับ daylight จะ dim แสงลง ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ครับ สวยงามครับผม ปิดไฟเลี้ยวครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ไฟเลี้ยวครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับ ระหว่างที่กำแพงกันนะครับ ballast ตัวนี้เป็น 55 วัตต์นะครับ เป็นฟ้าเทนนะครับ จะ warm แสงไวมากนะครับ ไฟสูงครับ ลูกแก้วทุกตัวของร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงและต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกัน คันนี้ฟิล์มน่าจะ 60 นะครับ นี่ผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ กลางวันนะครับผม สูงครับ ชัดเจนครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อหาเราได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับผม ขอบคุณครับ